ลูกชายเนี่ย มาทำงานที่เชียงใหม่ แล้วก็ ภรรยาเขาก็เป็นคนเชียงใหม่ แล้วตอนนี้ก็มีหลานก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราก็น่าจะมาช่วยดูแลเนาะแล้วก็เชียงใหม่อากาศน่าจะดี
ทำไมถึงเลือกมาสร้างบ้านที่เชียงใหม่ครับ
ก็ เหตุที่มาสร้างบ้านเชียงใหม่ก็มีเหตุผล สักหนึ่งสองประการ
ครับ
ก็คืออันดับแรกคือลูกชายเนี่ย มาทำงานที่เชียงใหม่ แล้วก็ ภรรยาเขาก็เป็นคนเชียงใหม่ แล้วตอนนี้ก็ มีหลาน ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราก็น่าจะมา มาช่วยดูแลเนาะแล้วก็ มาอยู่ เชียงใหม่อากาศน่าจะดี ก็นั่นคือเหตุเหตุผลหลักก็คือ มีหลาน ลูกชายมาอยู่ที่นี่แม่เขาเลยอยากมามาอยู่ใกล้ๆนะครับก็เลยหาซื้อที่ที่เชียงใหม่
แต่ แต่ตอนนี้ก็เกษียณจากงานประจำที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปีหกสิบตอนนี้ก็เจ็ดปีแล้วเนาะ
อืม ปกติอยู่จังหวัดไหนนะครับ
ปกติอยู่จังหวัดนนทบุรีครับนนทบุรี
อ๋ออยู่แถวๆนั้นครับที่ดินแปลงนี้ได้มายังไงครับมาเจอได้ยังไง
แปลงนี้ก็ตอนนั้น ก็ลูกชายจะย้ายบ้านใช่ไหมเขาก็หาที่ เดินไปเดินมาแล้วก็แนะนำ ให้มาดูที่ตรงนี้ เราก็ดูว่าเออมันก็ไม่ไกลจากบ้านเขา
ครับ
นะบ้านเขาก็อยู่ซอยตรงข้าม ซอยสุขสัญจรสิบเก้า
อืม
เราก็เออที่นี้ก็ไม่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 ไกลกัน แล้วดู location แล้วก็น่าจะ โอเค ก็เลยสนใจที่แปลงนี้
อืม
ที่แรกก็ไม่ได้นะเพราะว่าเขาบอกเขาขายไปแล้ว
อ๋อเกือบจะคาดเคลื่อนแล้ว
เกือบจะคาดเคลื่อนแล้วแต่เผอิญยังไงไม่ทราบก็บอกจะอาจารย์จะเอาอยู่ไหม ก็เลยตัดสินใจเอาเอาก็เอาก็เลยวางมัดจำเลยวันนั้น
ถือว่าตรงเนี้ยในในฐานะที่ผมอยู่เชียงใหม่มาก่อนเนาะผมอยู่มาตอนนี้เข้าปีที่สิบเอ็ดละ ตรงนี้ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมาก ดีแบบดีมากๆ เพราะว่าตรงนี้อยู่อำอ่าเทศบาลฟ้าห้ามใช่ไหมครับ
ใช่
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับออกไปนิดเดียวก็เป็นซูเปอร์ไฮเวย์นะครับเป็นเซนเฟสจะไป เมย่าไปนิมมานอะไรก็ใกล้ไปหมดเลยนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆแล้วก็ชุมชนน่าอยู่ถนนใหญ่มาก คราวที่แล้วที่ผมมามอบบ้านกับอาจารย์ผมก็ชมว่าเอ้ยตรงนี้ โอเคนะเราเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวกันใกล้ๆเลยถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากราคาแรงไหมครับตรงนี้
ตอนซื้อเมื่อปีสองสองเนาะก็ วาละ สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้า
ก็ถือว่า เอาเรื่องอยู่
ได้ได้อะไรมาบ้างครับมีรั้วให้ไหม
<laughs> ไม่มีครับมีพื้นดินว่างเปล่านะครับ
อืมไม่ถมด้วย
และยังไม่ได้ถม
แล้วก็
เราก็มาถมอีกอีกอีกสี่ห้าหมื่น
อือหือหลังนี้ประมาณกี่ตารางวาครับอาจารย์
ที่ดินทั้งหมดมัน เก้าสิบห้าจุดแปด ตารางวา ทำรั้วเสร็จแล้วก็เหลือลดลดมานิดนึง
ลดลงมาเคลียร์ในก็ไม่ถึง
นะครับ เกณฑ์ในก็เหลือประมาณ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม ตารางวา ก็ถือว่าโอเค
ตอนนั้นอาจารย์ก็ติดต่อผมเข้ามาเนาะ ว่าเอ้ยต้องการที่จะ สร้างบ้าน
จริงๆเราเราก็หา
ครับ
หาหลายหลายทางนะแต่ทางแรกก็คือเราก็
หลายเจ้าอ๋อ
search จาก YouTube
ครับ
ก็ดูว่าบ้านเชียงใหม่ ชั้นเดียวเพราะเราต้องการบ้านชั้นเดียว
ครับ
นะก็ดูบ้านชั้นเดียวเชียงใหม่เนี่ย มีตรงไหนบ้างก็ search ดูจาก YouTube หลายโครงการ
ครับ
นะ ก็มาโป๊ะตรงโครงการเอ๊ะโครงการที่ คิว ดี เนี่ยดูแล้วก็ ก็น่าสนใจดีนะครับ
ครับ
ก็เลยติดต่อกับ วศินเนี่ยนะก็เลยโทรไปถามว่า
วสินทร์ครับ ครับ
ถ้าจะสร้างบ้านในพื้นที่ที่เรามีอยู่เนี่ยนอกโครงการเนี่ย จะรับไหม ที่แรกก็จะ
จะไม่รับ
จะไม่รับ <laughs> เราจะต้องสร้างตามแบบว่าแบบมันก็ไม่ได้เพราะที่เรามันไม่เหมือนกับ
ใช่ไหมครับมัน flexible เนาะ
ไม่เหมือนกับอ่า ก็เลย เอาไปดูก็เลยคุยกันจนบอกเออก็ลองมาดู
ผมก็คุยพยายามคุยกับเจ้านายให้เพราะว่าเจ้านายกลัวเรื่องบริหารจัดการเพราะว่าด้านนอกเนี่ย
อืม
มี stand alone ใช่ไหมครับและเป็นที่ดินของลูกค้าด้วย กลัวว่าจะทีมงานจะแบบบริการ service กันไม่ถึงใจไม่ถึงตามนโยบายก็เลยแบบว่าไม่กล้ารับของอาจารย์เนี่ยถือว่าเป็น คิว ดี Con ศูนย์ศูนย์สอง เนาะศูนย์ศูนย์สอง นี่ก็ถือว่าเป็นแปลงที่สองที่เรารับเลยแบบเป็นทางการนะครับที่เหลือก็คือศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่ผมจำไม่ได้ว่าหลังไหนแต่ก็ไม่ได้เป็นทางการเท่านี้ของอาจารย์เนี่ยจะเป็นทางการหลังแรกเลย
ที่เริ่มจากศูนย์
แล้วก็ เริ่มจากเริ่มจากเริ่มจากหนึ่งดีกว่าเพราะว่าศูนย์เราอยู่ที่โครงการแล้วเนาะแล้วอันนี้เราก็มานับหนึ่งใหม่ข้างนอกก็ วางแผนงานกันชัดเจนประชุมเปิดไซต์กันทีนี้ของอาจารย์เนี่ยอยากจะบอกว่า แบบบ้านของอาจารย์ก็ไม่เหมือนเดิมเนาะ
ไม่เหมือนเดิม
<laughs> ไม่ปกติ
ก็ถึงบอกว่าสินจะไม่รับเพราะจะรับแบบบ้าน
ที่เรามีเท่านั้นเออครับ
ที่มีเท่านั้น ก็บอกถ้ามีเท่านั้นมันก็ไม่ได้เพราะที่เรามันไม่เหมือนกัน
ครับความกว้างความลึกรูปแบบที่ดินเนาะตอนนั้นอาจารย์มาดูผมจำได้มาดูอ่าเซียนสิบแปลงสองเนาะ
อ่า ใช่
แคล่า
แคลล่า ก็ดูคลาสสิกแคลล่าก็
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดูดูคลาสสิกแคลล่าดูดู plan แล้วก็ ก็น่าจะ ตอบโจทย์เราเพราะมีที่จอดรถใช่ไหม ได้สองคันมีทางเดินด้านข้าง
ครับ
นะครับแล้วก็ มีสนาม แต่ก็ เราก็อยากจะปรับเล็กปรับน้อยอย่างเช่นมี terrace ตรงนี้เพราะแคลล่า
ครับ
บันไดจะอยู่
สั้นๆเลยครับเป็นบันไดแล้วก็เข้าบ้านเลย
ข้างหน้า นะ
ครับ
แล้วเราก็เพิ่มห้องน้ำข้างหลัง
ครับ
เผื่อว่าเวลาเราจอดรถปุ๊บเราก็สามารถเข้าห้องน้ำได้เลยเข้าครัวได้เลยทางด้านหลัง นั่นเป็นฟังก์ชันที่ เพิ่มเติมเข้ามา เพิ่มเติม ห้องน้ำ
ครับ
จากมีห้องน้ำในห้องห้องเดียวก็เป็น
สองห้อง
สองห้องสุดบ้านนี้มี สามห้องนอน สี่ห้องน้ำ
สามห้องนอนสี่ห้องน้ำท็อปมากนะครับ
ก็น่าจะพอเพียง <laughs> กับความกับการใช้งาน
ใช้ได้เลย ตอบโจทย์ไหมครับสำหรับที่เราดีไซน์กันมาเพราะว่าอาจารย์ก็มีความต้องการอย่างนี้เนาะผมก็ดื้อนิดนึงเอ้ยบริษัทเขาให้สร้างแบบนี้ครับตรงนั้นไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้จำได้ว่าคุยกันเป็นเดือนๆเหมือนกันนะครับกว่ากว่าจะแบบ
อืม เราจะลงตัว
จบ กว่าจะลุยได้นะครับกว่าจะลุยเริ่มสร้างได้เนาะก็ลงตัวไหมผมอยากจะถามว่าที่ละที่อาจารย์ปรับเนี่ยคืออาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะแบบมีประสบการณ์มาแล้วเนาะอาจจะมีบ้านไปแล้วหลายหลังเนี่ยหลังเนี้ย ลงตัวไหม
ก็ถือว่าลงตัวนะเพราะเราต้องการบ้านเล็กๆนะไม่ใช่สองชั้น
ครับ ครับ
นะ มี ห้องนอนมีห้องน้ำมีห้องรับแขกห้องครัวห้องครัวเราก็ย้ายจากจุดเดิมออกไปออกไปอีกนะ
อืม
ก็ดูแล้วฟังก์ชันการใช้งานก็ถือว่า ถือว่า เป็นไปตามที่เรา
คิดไว้
คิดไว้
อืม
นะครับแต่ว่าไอ้ความเล็กความใหญ่มันก็ช่วยไม่ได้มันขึ้นอยู่กับ
งบประมาณแล้วก็พื้นที่
พื้นที่ พื้นที่นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์
เนาะ
ตอบโจทย์ได้
ผมก็มองว่าบ้านอาจารย์ compact นะครับสำหรับบ้านในเมืองเนาะเราไม่ได้มีเวลาที่จะไปกวาดไปถูอะไรขนาดนั้นยิ่งใหญ่ผมก็ว่ายิ่งต้องดูแลนะครับอันนี้ผมว่าไซส์กำลังกำลังดีเลยกำลังสวย
อืม
เลี้ยงหลานได้มีบริเวณให้หลาน วิ่งเล่นเนาะ
ใช่ มีสนามให้วิ่งเล่นได้บ้างนะฮะ
สนามหญ้า อืมสวยงามแต่ที่ผมชอบบ้านอาจารย์อยู่อย่างนึงคือเรื่องลม บ้านอาจารย์ลมพัดทั้งวัน <laughs> ลมอุดอ้วนนี้หันไปทางทิศไหนนะครับ
ก็ เออจะด้วยเราก็ถือว่าน่าจะโชคดีเหมือนกันนะเพราะบ้านนี่หัน
ครับ
หัน หน้าบ้านมันอยู่ที่ตะวันตกเฉียงเหนือ
อืม
เพราะฉะนั้นแดดมันจะขึ้น
เฉียง
ขึ้นทางนี้เฉียงเพราะฉะนั้นหน้าบ้านจะตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ย
แทบจะไม่โดนแดดเลย
แดดจะไม่ถึงนี่เลย
อืม
นะครับก็คือตอนนี้เย็นเย็นทั้งวัน ตอนนี้เย็นทั้งวัน
ลมก็โฟลว์เพราะว่าเป็นทิศถ้าแกนเป็นแกนทิศเหนือทิศใต้นะครับจะเป็นทิศที่ลมมันพาดผ่านเนาะ
นะฮะ
ไม่ว่าจะพัดจากใต้ขึ้นเหนือเหนือลงใต้ก็ถือว่าลมแล้วก็ทาง physical ก็สัมผัสได้จริงๆคือเรามาหน้างานเนี่ยแม้กระทั่งเข้าไปในบ้านน่ะเมื่อกี้ตอนเรา
อืม
survey กันเนาะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยลมพัดแบบฟู่เข้ามาเออถือถือว่าดีไซน์ได้สอดรับกับพื้นที่เนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านกันหน่อยเนาะเผื่อเพื่อนๆเขาแบบว่า
เข้ามาดู ซึ่งผม
มี inspiration ก็น่าจะมาหลายครั้งแล้ว
อืม
มาอัปเดตคลิปให้อาจารย์มาอะไรอย่างเงี้ย มาเรื่อยๆครับ
นี่เป็นห้องโถงเนาะ สามเมตรคูณ หกถึงนู่น
แต่สังเกตว่าอันนี้อาจารย์ request ไว้แต่แรกเนาะเรื่องประตู ก็คือ วินเซอร์วินเซอร์ตอนนั้นผมได้ยินแค่ชื่อเนาะแล้วก็มีป้ายติดทั่วไปหมดเลยผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันดียังไงตอนนี้เริ่มรู้สึกว่า
ก็ลองลองใช้ดู
มันเบาเนาะมันรู้สึกว่าน้ำหนักมันเบา นะครับ รู้สึกว่ามัน texture การสัมผัสไม่เหมือนทั่วๆไปเนาะ ไม่เหมือนไม่เหมือนประตูอลูที่ที่เราใช้กันทั่วไป
ก็ลองดูแต่อลูอลูก็ดีนะอันนี้ก็
นี่อาจารย์เปลี่ยน
ดูแล้วแข็งแรงดี
ครับ ครับอันนี้ใช้อันนี้เป็นมาตรฐานคลาสสิกเราจะใช้เป็นอลูมิเนียมเป็นเทาซาฮาราหมดเลยตัวซาฮาราก็จะหนากว่า ตัวทั่วๆไปนิดนึงครับ
ยังดี
fitting ดีกว่าเนาะ
สึกยี่ห้ออะไรดับเบิลดี
เมื่อก่อนจำได้ว่าเราเคยคุยกันเนาะว่าเราจะมีกั้นตรงนี้
ใช่
ตอนนี้หายไปแล้ว
เพราะว่ากั้นแล้วดูแล้วมันน่าจะอึดอัดเพราะนี้เป็น
อื ม
เป็นเป็น living room ใช่ไหม
ครับ living zone ดูทีวีครับ
โซน ส่วนนั้นก็เป็น
ทานอาหาร
ทานอาหาร เรา ถีบครัวดันครัวออกไปข้างนอก มันก็เป็นเคาน์เตอร์เล็ก
อืม ข้างในเป็นเคาน์เตอร์เฉยๆ ไว้เก็บของวางของนู่นนี่นั่นเนาะ
ๆชงกาแฟกาแฟ
แล้วก็โซฟาใหญ่มาก
โซฟาเป็น sofa bed สามารถนอนรับ รับแขกได้นอนได้
นอนได้ใช่ไหม นอนได้อีกหนึ่งท่านสองท่านนะครับ
อีกอีกสองสามเลยเพราะมันยืดได้ไง
อืม อันนี้ก็พื้นเป็น เอส พี ซี นะครับ สีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลเนาะ สวยเลย
ยังไม่เคยใช้ดีไหมน่าจะดีเนาะ
อันนี้น่าจะตาเพชรใช่ไหมครับ
เอส พี ซี ไม่ทราบตาอะไรหรอก
ตาเพชร ตอนนี้ใช้เปลี่ยนไปตาเพชรเพราะว่า fitting มันดีกว่า เดินเรียบกว่าครับ แล้วก็อันนี้โซนรับประทานอาหารเนาะ อันนี้ข้อดีก็คือเรา อยู่ตรงนี้เราดูทีวีได้ด้วยเนาะ
ก็ ไม่แน่อาจจะตั้งเป็น เป็นตู้เคาน์เตอร์ตรงนี้
ครับ อ๋ออาจจะมีตัวกั้นหน่อยใช่ไหมครับอ๋อ
อาจจะเป็นเป็น partition กั้นหน่อย
เป็น partition กันเนาะ
แยกเป็นสัดส่วน คิดว่านะคิดว่า
ก็ ค่อยๆปรับกันไปเนาะ เพราะว่าต้องลองมาอยู่จริงๆ
ใช่
บางคนแบบว่ามาถึงมามาสร้างบ้านเนาะมาคุยกับผมอะในโครงการด้วย น้องวสินทร์พี่จะปรับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ขี้เกียจรื้อที่หลัง
ความต้องการมาเต็มเลย ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าถ้าพี่จะต่อเติมเนี่ย ผมอยากให้ลองอยู่ก่อน เอากลางๆไปก่อนเนาะ
อืม
แล้วเราก็ค่อยๆเติมค่อยๆเพิ่ม
ใช่
บางทีเราเติมไปเอาไม่ได้ใช้ทุบ
ทุบใช่
<laughs> บางทีเรายังคิดไม่รอบเนาะ เพราะเรายังไม่ได้มาอยู่จริงๆ เพราะว่าสมมุติบางคนเนี่ยอยู่หอมาอยู่แบบอพาร์ตเมนต์อยู่ทาวน์โฮมมาอย่างเงี้ยครับเขายังบ้านเดี่ยวเขายังไม่เคยเนาะ เรื่องหญ้าเรื่องอะไรพวกเนี้ย เรื่องของช่องแสงอย่างเงี้ยเขายังไม่เคย เขาก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยถ้าช่องแสงมันมากไปก็จะมีข้อเสียคือวางเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้ ใช่ไหม
เปลืองเปลืองม่าน
เปลืองม่านโอ้โหหลาย ๆ อย่างตามมานะครับ
แอร์เพิ่ม
ใช่ไหมเรื่องแอร์เพราะว่าอุณหภูมิเข้ามาในบ้านมากจนเกินไปก็ทำให้แอร์มันเพิ่มเนาะ ก็ตอนนี้ก็ เริ่มเริ่มเข้ามานอน แล้วใช่ไหมครับ
ก็เริ่มเข้ามานอนแล้ว
เนาะลงตัวโต๊ะนี่แบบ
ใช่ได้ ตัวนี้โอเคไหม
สุดยอด สุดยอดเลยหินหนามาก
อ่ะสีเป็นไง สีเนี่ย
อ๋อเป็นคู่สีกันเอ้ยสีเดียวกันนะครับอาจารย์
คู่สีกันสีเดียวกันผ้าผ้าเดียวกัน
โอ้ย สวยเลยสวยเลยถือว่าสวย
ผ้าเดียวกันร้านเดียวกัน
อืม แล้วก็มีแบบโคมไฟห้อยลงมาเท่เลย
วันนี้หาจาก Shopee
นะครับ เนาะ สวยงามเนาะ อันนี้อันนี้อันนี้อาจารย์เราทำอะไรอะครับโซนเนี้ยอันนี้มันยังเป็น blank blank อยู่เนาะ
ก็ยังนึกอยู่เนี่ย
ใช่ไหมครับ ตอนนั้นเราคุยกันว่าจะทำแบบเอาเอา armchair มาวางเอาโซฟาตัวเล็กๆมาวางด้านหน้านะผมจำได้ตรงนั้น
ก็ยังนึกอยู่ว่าตรงนี้อาจจะ นี่เป็นตู้หนังสือใช่ไหม
ครับ
อาจจะ move ตู้อาจจะ
display
move ตู้นี้มาไว้ตรงนี้
ครับ
เป็นสองตู้ติดแล้วตัวนี้เอาใหม่ เป็นตู้โชว์จริงๆ
อืมก็จะย้ายของตรงนี้ไปอันนี้ไว้ไว้หนังสือเนาะ
ใช่เพราะนี้เป็นตู้หนังสือ ตัวตู้โชว์มันจะเป็นกระจก
อืม
กระจกใหญ่กว่านี้
อืม
เป็นฐานกระจก
จะได้เห็นของเต็มๆเนาะอันนี้ก็ของสะสมสวยมาก เท่เลย
บางส่วน
ครับ อันเนี้ยมันเป็น base ของเขาอะถ้าแบบเยอะๆก็คือเป็นแคล่าเนาะแล้วก็ไปฟิวชั่นกับ จาเลตก็เลยกลายเป็นคาเลต เนาะ
ตั้งเอง
ตั้งเองผมตั้งชื่อให้สมัครสมาชนสนธิเชื่อม <laughs> ผมตั้งชื่อให้ผมเป็นคนให้กำเนิด
จาเลตมัน จาเลตมัน
ไม่มีเฉลียงด้านหน้าเออมีเฉลียงด้านหน้าครับ
มี มีมีสัญญาณหน้า แต่ข้างล่างไม่มี
ใช่ครับ เท่านี้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ห้องห้องน้ำที่เพิ่มเข้ามาก็คือเพิ่มเข้ามาสองห้อง ก็คือเพิ่มในห้องนี้เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ แล้วก็มีด้านนอกเนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ทีนี้เป็นห้อง standard ใช่ไหม
ครับนี่ standard เลยเป๊ะ
standard จะแค่นี้
ครับ
นี่เราเพิ่มตามคำแนะนำของ ของวสินทร์นะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ปกติห้องมันจะจบแค่นี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ห้องจะจบแค่นี้ เราก็ยืดออกไป
ครับ
แล้วมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง
ในตัวครับแล้วก็ตรงนี้ทำตู้เสื้อผ้า
ตัวนี้ก็เป็น เป็นตู้เสื้อผ้า
ครับ
เป็นตู้เสื้อผ้า ตู้เครื่องแป้ง
จะ built-in ก็ได้จะเป็น fit-in เป็นลอยตัวได้หมดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น space ของเตียงได้เต็มๆเนาะ
นี่ก็เป็นเตียงหกฟุต
ใส่เป็น หกฟุตได้แบบสบายๆเลย
หกฟุต
ไว้นอนเท่านั้นเลย นะครับ
หกฟุต
ก็ถือว่าลงตัวมาก
ตรงนั้นอาจจะมีโต๊ะทำงานสักตัวนึง
ๆ ครับ
อาจจะ แต่เราก็ไม่แต่เราก็
เนาะนั่งชิวๆเนาะ
เราก็ไม่มีแล้วว่าเราไม่ไม่ทำงานแล้ว
นี่เนาะไม่ทำงานเนาะแบบนั่งดูอินเทอร์เน็ตดู YouTube ดูติดตามช่องผม <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำเนาะเอออันนี้มีนิดนึงอาจารย์
อยู่ห้องน้ำ
อันเนี้ยอาจารย์เป็นต้นแบบอีกแล้ว
ทำไม
ที่กั้นกระจก อยากจะให้อาจารย์คอมเมนต์หน่อยว่าอันเนี้ยมัน ตอบโจทย์จริงๆไหมหมายถึงชอบ เพราะว่าอันนี้อาจารย์โคนมาจากบ้านที่นนท์ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือปกติจะเป็น temper
อ๋อแต่เดิมแต่เดิมตัวนี้เป็นที่กั้นเนี่ยเป็นกระจก temper
ครับ
ต้องลองลองดูเลย แต่นี้เรามามา
เนี่ยอันนี้เดี๋ยวพี่เข้าไปเลย
มันก็สวยดีนะกระจก temper กระจก temper จริงๆก็ก็สวยดีแต่ว่า คือเราดูเรื่องเอ่อความปลอดภัย
ครับ
เพราะกระจกมันก็บางนะดันไปดันมามันก็อาจจะหล่นแตก
ครับ
ก็เลยทำแบบนี้แล้วแล้วฟังก์ชันมันก็มีเราสามารถปู top หินใช่ไหม
วางแชมพู
วางนู่นวางนี่ได้อีก
อืม
นะก็ ก็ก็น่าจะ
โอเคเนาะเป็นโพสต์ขึ้นมา
ใช้ใช้งานได้เหมาะดี
แล้วตอนนั่งใช้ใช้งานก็โอเคเนาะครับ ถือว่าใช้ได้เลย
แล้วจริงๆแล้วเราก็วางว่านี่มันมันเป็น มันเป็นมันเป็น
ผนังอิฐ
ผนังก่อใช่ไหม
ครับ
อีกหน่อยเราจะเป็นเป็น universal เนี่ยก็จะติด
อ๋อเป็นพวก
มือจงมือจับได้
ที่จับเป็นสแตนเลสอะไรพวกนี้ก็จะจับได้เนาะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นกระจกทำอะไรไม่ได้เลย
อืมโหอาจารย์แบบคิดรอบมากเลย อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญด้านการอยู่อาศัยอยู่บ้านมาก่อนนะครับ
ไม่หรอกก็ว่า
ก็เป็นไอเดียเผื่อแบบว่า
ว่าไปเรื่อย
ท่านผู้ชมนะครับ ที่เขาแบบกำลังจะสร้างบ้านเขาอาจจะหยิบยกของอาจารย์ไปใช้บ้างขออนุญาต <laughs> นิดนึง
เชิญเลยครับ
อ่านะครับ อันนี้ห้องน้ำนอกก็ดีไซน์เหมือนเมื่อกี้เลย
standard
ตอนนั้นเราไปเลือกกระเบื้องกันเนาะ เราไปดูกระเบื้องกันว่าจะเอาแบบไหนนู่นนี่นั่นเนาะ
ก็โอเค
ถือว่าตรงตรงปกอยู่เนาะครับ
ถือว่า พอได้
อ่ะอันนี้ห้องนอน
ใช้ได้
อันนี้เริ่มนอนจริงๆแล้ว
นี่เริ่มนอนแล้ว
อ่า
มีเฟอร์นิเจอร์มาแล้วแต่ยังไม่มีที่นอน
อ๋ออันนี้ยังไม่มีที่นอนใช่ไหมครับนี่มีตู้
นี่ก็เตียงห้า
อันนี้กำลังแบบเริ่มเข้าบ้านใหม่ๆเลย
เตียงเตียงห้าห้าฟุตเนาะห้าฟุต
ครับ ก็ยังมีสเปซอยู่ด้านหน้านะครับ นี่อาจารย์ยังเก็บแปลนไว้อยู่เลยนี่เนาะอ๋ออันนี้เขาให้ตอนส่งมอบใช่ไหม
แต่ก็ส่งมา
อืม
น้อยไปหน่อยไปเลย
นี่เนาะก็ถือว่าใช้ได้เนาะไม่ได้ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปกำลังดี
ถึง ก็พอดีพอดี
ครับกำลังอยู่อาศัยได้สบาย
พอดีพอดีในช่วงเริ่มต้นแต่อนาคตไม่รู้จะมีของหรือเปล่านะ
<laughs> มีแน่นอนครับเพื่อนๆหลายคนแบบว่าเอ้ยดีไซน์บ้านมาน้องวสินทร์พี่อยู่กันแค่สองคนอ่ะขอสองห้องนอนพอแล้วผมรีบแซวเลยบอกว่าเฮ้ยห้องเก็บของห้ามลืม
เดี๋ยวก็เต็ม
เพราะว่าเราอยู่อ่ะผมมองว่าของเราก็เอาเข้าอยู่ตลอดตลอดเนาะแล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้เนาะ ถือว่าใช้ได้นะ
ห้องเก็บของอยู่ข้างหลัง
มีห้องเก็บของด้วยเออบ้านหลังนี้มีห้องเก็บของด้วยนะครับ
อ่าไปดูเนี่ยมี
ก็ถือว่าโอเคเนาะ
ห้องครัวไปดูห้องครัวก็ได้
เนาะ ดูห้องครัวได้เนาะ อาจารย์ให้ดูแล้วนะ
ดูเถอะ
<laughs> ครับ นี่ก็มีเป็นประตูสไลด์นะครับ นี่ประตูสไลด์
มีสไลด์อันนี้ก็ ความจริงความจริง อันนี้ก็คล้ายๆเดิมเนาะ
ครับ
เพราะเดิมในครัวอยู่ตรงนู้น
ครับ
ใช่ไหมอันนี้เป็นครัวนอก
ครับ
แต่เราไม่มีครัว ในเรามีแต่ครัวนอกก็เป็นครัวเต็มที่ไปเลย
ครับ อืม
นะและ
สวยแล้วแต่ขนาดค่อนข้างคอมแพคมากเลยนะครับกำลังแบบว่าใช้ได้เลย
อันนี้ก็ ลานซักล้าง
อืม ซักล้างก็มี
มี
เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้า
อืม
ที่ตากผ้า
ใช้ได้ใช้ได้เลย มีพัดลมตรงนี้ด้วยผมชอบมากเลย โฟลว์
แล้วก็ แล้วก็มีห้องน้ำข้างหลัง
ครับ
อันนี้ใช้งานได้จริง
ครับ ใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้บ่อยที่สุดแล้ว
ใช้งานได้จริง ใช้บ่อย พอจอดรถปุ๊บมาเลย
<laughs> อันนี้ จอดรถปุ๊บตรงนู้นนะครับเดินเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เลย
เดินเข้าได้เลย
ถือว่าโอเคมาก ขนาดก็กำลังดีอาบน้ำได้ด้วยอาบน้ำล้างมือนู่นนี่นั่นแล้วก็
อาบน้ำได้ด้วย
ย้ายฟังก์ชันนี้มาไว้ข้างนอกนะครับ
เรายืดตรงนี้ไป แทนไอ้ห้องอาบน้ำเนาะ เราจะได้ห้องเก็บของที่ พอเพียงเลยอ่ะ
เนาะ
นี่ก็เลยห้องเก็บของ เล็กไป เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง
นิดนึงตอนนั้นตอนนั้นเราบอกว่าเราจะทำเป็นเหมือน อะไรนะอาจารย์ห้องเก็บเครื่องมือใช่ไหม
อืม
เก็บแบบว่าไม้กวาดอะไรที่เนาะที่ไม่อยากให้เข้าบ้านที่มันเปิดเปิดเลอะๆหน่อยอาจจะเป็นจอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเป็นห้องเก็บของ
เนาะ เพราะว่าดูดีมากเลยปูกระเบื้องด้วย
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องทำเชลฟ์เนี่ย ไว้เก็บของ
อ๋อทำชั้นนะครับเชื่อมอาจารย์ก็สามารถยิงสกรูเข้าไปได้เนาะ
ใช่ทำเชลฟ์
ทำชั้นเชื่อม ถือว่าโอเคเลยปิดขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้ก็เชื่อมจากห้องครัวนะครับเมื่อกี้ออกมาได้
ซักผ้า
ก็ถือว่าโอเคเลย
ตากผ้า นี่เช้าๆดีมากเลยเพราะแดดมันส่องตรงนี้
ตอนเช้าออกทางไหนครับ ตะวันออก
นี่
ออกมุมนู้น แต่ได้แดดอ่อนๆเบาๆ
ไม่แดดนะครับ
ถากๆเนาะ เราก็นั่งจิบกาแฟตอนเช้าได้
เช้าตรงนี้ สายๆจะร้อนแล้ว
อืม
ต้องไปทางนู้น
ไปข้างหน้าเนาะ
ตัวนี้ดีสำหรับดีสำหรับตากผ้า
นี่แหละ ข้อดีของบ้านเดี่ยว เออเนาะ อันนี้จะตากผ้าได้แบบว่า
ตากผ้าชั้นหนึ่งเลย
โอเคมากเลย เข้าทางนี้ไหมครับ นี่ เมื่อกี้เราข้างข้างในบ้านเนาะ อันนี้นอกบ้าน นอกบ้านถ้าเพื่อนสังเกตนะ นี่ก็จะเป็นแคล่าเลยนะครับ ภายนอกก็มองเป็นแคล่าเลย แต่ว่าจะยื่นก้อนนี้ออกมา ก็เลยเท่ ก็เลยเป็นคาเลต <laughs> เท่เลย พื้นที่หน้าบ้านก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อันนี้ประตู อันนี้อาจารย์ request เลยนะครับ อันนี้เป็นไอเดียได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆแบบว่าอยากทำบ้านเนาะ
คือเดิมเป็นประตู ในโครงการเป็นประตูเหล็ก
ครับ ใช่ครับ เป็นประตูเหล็ก
แล้วก็จะไม่สูงจะเตี้ย
ครับ
เราคิดว่าน่าจะเอาสูงหน่อย
ครับ
แล้วก็เป็นอลูมิเนียมจะได้เบา
อันนี้ที่อาจารย์ก็ถมขึ้นมาจากถนนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ประมาณสามสิบเซนสามสิบเซน
อืม
จากพื้น
แล้วก็มีประตูนี้ด้วย
เล็กสำหรับเข้า
ควิกดอ นี่เข้าตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆ ปึ๊บ ซนเลย ซนเลย ชอบ
มีนี่ด้วยถังขยะ
เป็นไอเดีย แล้วก็อันนี้ อาจารย์โดนไปเท่าไหร่นะ ผมจำไม่ได้ละ
หมื่นเจ็ดหรือเท่าไหร่
หมื่นเจ็ด อันนี้คือ
หรือขวาม
super box นะครับ ใส่พัสดุได้เนาะ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ใส่บ้านเลขที่
เลขบ้าน
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น
ถังขยะ
ตู้ขยะนะครับ ถังขยะ
เปิดตรงนู้นเปิดตรงนู้น
ทำไงทางนี้อะครับ ปึ๊บ นี่เปิดได้ใส่ขยะเข้าไป เรา เราไม่ได้ใส่ข้างตรงนี้นะครับ เราใส่จากตรงนี้นะ นี่เราเอาขยะเราอยู่ในบ้านไม่ต้องออกไปเนาะ เราใส่จากตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็รถขยะมาเขาจะเก็บออกไปนะครับ พัสดุเหมือนกัน พัสดุก็จากตรงนี้ ปึ๊บ ก็รับได้เลยนะครับ ถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับการออกแบบ
คือเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยอยู่บ้าน
ครับ แล้วก็มีตรงนี้รั้ว สูงมากเลย
รู้ความจริงความจริงแค่นี้
นี่ ครับ
แต่บังเอิญ ทำประตูมามาสูงก็เลยต้องก่อเพิ่มอีกหน่อย
ต่อขึ้นไปหน่อยนึง แล้วบัวเนี่ยครับ
บัวก็มาเพิ่มไง
อ๋อ มาเพิ่ม
เพราะว่ารั้วเนี่ยมันสูง
อืม ก็เลยรับกับตัวบ้านไปด้วยเลย
ก็เลยพอดีกัน
ผมว่ามองว่ามันเข้ากันพอดีเลยนะครับ
ดูซิเนี่ย
นี่ตรงนี้สวยเลย
สี สีอลูมิเนียมกับสีหลังคาเนี่ยมันไปด้วยกันไหม
สุดยอด <laughs>
อ่า
อันนี้อันนี้เขาทำสีใช่ไหมครับอาจารย์
มันมาสำเร็จก็เหมือนกับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นอลูใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
เหมือนกับเซซาร่า
สวยเลย
ก็เหมือนกับกรอบเทาซาฮารานั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นสีเทานะครับ แล้วก็เนี่ย เข้ากับอลูมิเนียมหน้าต่างประตูในบ้านเนาะแล้วก็เข้ากับหลังคาด้วย
อืม ราคาใช่
เข้ากับว่าบ้านหลังนี้ก็คุมโทนเลย
ขาวเทา
เทา ขาว อืมสวยมากเลย เทาขาวดำ
ดำไม่มี
ประมาณนี้ เนาะสวยเลย
ดำมันจะคมไฟ
ใช่ใช่ดำดำจะเป็นพวกเล็กๆๆๆประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล็กๆเล็กๆก็สวยเลย ดูดิร่มมากเลยอ่ะบ้านหลังนี้ ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ผมชอบชอบเลย สุดยอดสุดยอด
รั้วก็ก่อแบบนั้น
เนาะเท่ดู
เป็นวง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 
private นะครับ แต่ที่นี่เขาอยู่กันค่อนข้างเงียบเนาะอาจารย์ดูดิ ไม่มีเสียงดังไม่มีอะไรเลย
เสียงที่เยอะคือรถส่งอาหาร
อืมวิ่งเข้าวิ่งออกเนาะวันอาทิตย์ผมมาก็ผู้คนก็ยิ้มแย้มนะครับ แบบว่าเออมองกันมาทำอะไรผมมาบินโดรนมาอะไรอย่างเงี้ยครับ มาดู
นี่ดี
หน้างานอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งแวดล้อมผู้อยู่อาศัยดี
สุดยอดเลย เหนือราคาคือเรื่องนี้แหละครับ อาจารย์ในในการซื้อที่ดินเนาะเพราะว่าบางคนไปซื้อแบบของผมอะบ้านพร้อมที่ดินเนาะก็รู้สึกว่าเฮ้ย ชอบเพราะว่าสังคมเขามีอยู่แล้ว ก็มีเพื่อนบ้านที่บ้านลักษณะเดียวกันเอ่อมองซ้ายมองขวาไปก็บรรยากาศเดิมๆนะครับ จะไม่มีความปะปนเนาะแต่ถ้าเป็นที่แบบเนี้ย stand alone แบบเนี้ย ก็ต้องดูให้ดีนะครับ ว่าที่จะเป็นยังไงอย่างอาจารย์นี่เลือกได้ดีมากๆ บ้านนี้ก็ใหญ่บ้านนี้ก็ว่าง
คือ พูดจริงเราไม่ได้ มันเป็นดวงมากกว่าเพราะเราก็ไม่ได้เลือก
ใช่ไหมครับ
พอซื้อแล้วถึงรู้ว่าเออเป็นอย่างนี้
ใช่ไหมดีใช่ไหมครับ อันนี้มากับโชคเลย
ครับและที่บุญมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม
ครับ ข้างในนี้
ข้างในนี้
ครับ
คือบ้านสมเด็จพระเทพ
อ๋ออยู่ข้างในนี้ใช่ไหมครับ
สุดยอด
ผมก็ไม่เคยเข้าไปเห็นอาจารย์บอกเนาะ
นี่ได้บุญมากเลยดูดูอ่า ซุ้ม
ดูด้านหน้าก็มีซุ้มพระเทพอยู่ตรงนี้นะ
ประตู
ถือว่าน่าอยู่มากๆเลยนะครับ อาจารย์ ก็วันนี้น่าจะรบกวนอาจารย์ประมาณนี้นะครับ
ยินดีครับ
ก็ขอบคุณที่ ให้ความไว้วางใจเรา ก่อสร้างบ้านให้ อันนี้เป็นบ้านเกษียณ ไหม
บ้านเกษียณ
ด้วยตากอากาศด้วย
บ้านเกษียณบ้านอยู่เกษียณบ้านตากอากาศบ้านมา ไว้
พักผ่อนหย่อนใจหาหลาน
หาหลานแล้วก็เพื่อนเพื่อนฝูงจะมาก็มา
สุดยอดเลยครับ
หลานๆจากนนทบุรีจะมาก็มา
อาจารย์มีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ด้วยใช่ไหม
มีหลายคนอยู่
อ๋อมีหลายคนนะโอเคก็ถือว่ารบกวนอาจารย์ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับ
ครับขอบคุณ QD มากครับ
ถ้ามาเชียงใหม่ก็ทักหากันหน่อย
โอเค
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี
ครับขอบคุณครับ
มีความหลากหลายไม่เหมือนใครๆ บ้านที่คุณฝันราคาดีๆ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยม